بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق إلى صراط مستقيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ การระงับอารมณ์โกรธนั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เป็นคุณลักษณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงชมเชยเอาไว้ในอัลกุรอาน และยังเป็นการงานที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักอีกด้วยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าวัลกาซิมีนัลฆอยซวัลอาฟีนะอานินนาสวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนอัลลอฮฺบอกว่าและบรรดาผู้ที่ระงับอารมณ์โกรธของเขา และบรรดาผู้ที่ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักบรรดาผู้ที่กระทำคุณงามความดี ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับด้วยเหตุนี้เองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าไลซัชชะดีดุบิสซุรอะห์ท่านรอซูลบอกว่าคนที่แข็งแรงนั้นไม่ใช่หมายความว่าคือคนที่สามารถที่จะคว่ำคู่ต่อสู้ให้ล้มลงได้ อินนะมัชชะดีดุอัลลซียัมลิกุนัฟซะฮูอินดัลฆอฎบแต่ท่านรอซูลบอกคนที่แข็งแรงที่แท้จริงนั้นคือคนที่สามารถที่จะยับยั้งตัวของเขาเมื่อเขามีความโกรธ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นแล้วเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงได้กล่าวไว้บอกว่าวัชชะจาอะตุไลซัตฮิยะกุวะตุนบะดันท่านบอกว่าความกล้าหาญชาญชัยนั้นไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรง วะกัดยะกูนุรรจุลวะกัดยะกูนุรรจุลุกอวียันบะดะนีฎออีฟัลกัลบท่านบอกว่าในบางครั้ง คนบางคนเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงแต่กลับปรากฏว่ามีหัวใจที่อ่อนแอวะอินนะมาฮิยะกูวะตุลกัลบิวะซะบาตุฮูเพราะว่าความกล้าหาญชาญชัยที่แท้จริงแล้วนั้นคือการที่คนคนหนึ่งมีหัวใจที่แข็งแรงมีหัวใจที่เข้มแข็งและมีการยึดมั่นอยู่บนความจริงอยู่บนสัจธรรมและสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือความดีงามนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักและคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมให้เราปฏิบัติฉะนั้นแล้วเราจะต้องเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ของเราเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่เราโกรธขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราเพราะความโกรธนั้นมันคือลักษณะหนึ่งของการกระซิบกระซาบของชัยฏอนที่มันคอยยั่วยุให้เรานั้นกระทำให้เราพูดให้เราละเมิดต่อตัวของเราและพี่น้องของเราและมันจะนำมาซึ่งความเลวร้ายซึ่งไม่มีผู้ใดล่วงรู้สิ่งเหล่านั้นได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม